สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่า 8 ปีแล้วนะคะ เขามีถึง 3 สาขาเลยค่ะ ที่นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาริมปิงนั่นเองค่ะ ร้านเขาอยู่ติดกับแม่น้ำปิง ซึ่งห่างจากสะพานนวรัตน์มาทางถนนเชียงใหม่ลำพูน เพียงแค่ 600 เมตรก็ถึงแล้วค่ะ ด้านหน้าของร้านจะเป็นที่จอดรถ เมื่อจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้าร้านกันได้เลยค่ะ นี่คือด้านในของร้านค่ะ ใครที่ชอบนั่งแบบโต๊ะก็เลือกนั่งโซนนี้กันได้เลยนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนั่งห้อยขา ทานก๋วยเตี๋ยว ชมแม่น้ำปิง ดังนั้นขอเลือกนั่งโซนติดแม่น้ำปิงนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังไปกันเลยค่ะ ว้าว เห็นแม่น้ำปิงแล้วค่ะ บรรยากาศชิลมากๆเลย แต่ว่าขอเดินชมให้ทั่วก่อนนะคะ แล้วค่อยสรุปว่าจะนั่งตรงไหนดีนะคะ ร้านนี้ค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรเลยค่ะ มีพื้นที่หลายโซนให้เราเลือกนั่งได้ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ โซนนี้จะเป็นซุ้มมุงจากค่ะ ดูร่มรื่นและเย็นสบาย ซึ่งน่านั่งมากๆเลย โซนนี้คือโซนนั่งห้อยขาริมน้ำปิงค่ะ เขาทำเป็นที่นั่งตลอดแนวริมน้ำของร้านเลยนะคะ และริมน้ำนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น ทำให้ที่นี่ไม่ร้อนเลยค่ะ สรุปว่าขอเลือกนั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็ยังมีอาหารเหนืออีกด้วยนะคะ ใครที่ไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวก็ทานอาหารเหนือได้ค่ะ มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งไปหน้าตาน่าทานมาก เรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหน ขอทานก่อนนะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยมากค่ะ นี่คือวิวแม่น้ำปิงค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าเราเลยนะคะ เรานั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปชมวิวไป บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เพราะที่นี่ร่มรื่น และมีลมพัดโชยตลอดเวลาด้วยค่ะ ขอบอกเลยว่าบรรยากาศมันเยี่ยมมาก อิ่มอร่อยกันแล้วค่ะ ใครที่ชอบบรรยากาศริมแม่น้ำปิงที่อยู่ในอำเภอเมือง เชิญที่นี่ได้นะคะ และสำหรับวันนี้ขอจบทริปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ